สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และอำเภอปรางค์กู่จัดงานเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง และแม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคม โครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำปี 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอปรางค์กู่ หลวงพ่อคำบู ญาณทีโป วัดบ้านสวายสนิท อำเภอปรางค์กู่ นายสุวรรณ เนตรเนติกุล นายอำเภอปรางค์กู่ ร่วมเป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง แม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคมของอำเภอปรางค์กู่ ตามโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีนายสมบัติ กอกหวาน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอปรางค์กู่ นางทิตาพร พันกนกศักดิ์ กรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอปรางค์กู่ นายทวีชัย คำแพง ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ผู้ประสานงานโครงการ นายทองสุข คำมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมายเหนือ นายอุดม โพชัย ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายชวาน ทองสัง สอบจ. เขตอำเภอปรางค์กู่ พร้อมทั้งคณะครูผู้บริหารโรงเรียนร่วมกิจกรรม นายธนกฤษ บุญปัญญา ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคมได้กล่าวว่า โครงการเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง แม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคม เครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ได้จัดมาปีนี้เป็นปีที่ 11 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ที่เลี้ยงดูอบรมบุตรธิดาให้เป็นคนดีของสังคม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ครอบครัวอื่น ให้เห็นคุณค่าของแม่ในสังคม และสร้างความรักความสามัคคีและความอบอุ่นในครอบครัว สำหรับปีนี้เครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษ มีแม่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ที่ใช้บวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นฐานในการทำงาน เข้ารับรางวัลแม่ตัวอย่าง 670 คน และแม่ผู้ทรงคุณค่า 66 คน ซึ่งแยกตามสังกัดดังต่อไปนี้ สังกัดการศึกษานอกระบบ 2 อำเภอ สังกัดการศึกษาพิเศษ 20 อำเภอ สังกัดอาชีวศึกษา 3 แห่ง สังกัดการศึกษาเอกชน 7 แห่ง สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 24 โรง สังกัด สพม. 27 แห่ง และสังกัด สปป. 587 โรงเรียน สำหรับอำเภอปรางค์กู่มีแม่ตัวอย่างเข้ารับรางวัล 37 คน แม่ผู้ทรงคุณค่า 3 คน ซึ่งประกอบด้วย คุณแม่หนูเพียรศรีสุรักษ์อายุ 80 ปี คุณแม่เสนแก้วละมุนอายุ 88 ปี และคุณแม่บัวทองแหวนเงินอายุ 76 ปี พันเอกพิเศษจำเนียนกอกหวานข้าราชการผู้ทรงคุณค่าของสังคมกล่าวว่า ในการจัดงานครั้งนี้ของที่ระลึกผ้าห่ม 40 ผืน จากพระครูวิทิตอรรถการรองเจ้าคณะอำเภอหนองแค วัดโคกมะตูม จังหวัดสระบุรี สถานที่แสงเสียงได้รับความอนุเคราะห์จากอำเภอปรางค์กู่ กรอบเกียรติบัตรจากนายทวีชัยคำแพง อาหารว่าง 159 ชุดจากนายวรวิทย์เสริมศรี ครอบครัวอุปสาร โรงทานน้ำผลไม้ ฝ่ายปฏิคมโรงเรียนบ้านเหล็ก ฝ่ายพิธีการโรงเรียนบ้านขี้นาค ฝ่ายธุรการโรงเรียนบ้านหนองคูอาวอย จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย นายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวว่า ในนามของคณะทำงานโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงของจังหวัดศรีสะเกษขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ผู้ทรงคุณค่าของสังคม คุณแม่ตัวอย่างของอำเภอปรางค์กู่ทั้ง 40 คนในวันนี้ ขอให้คุณแม่ได้ตระหนักอยู่เสมอว่า คุณความดีที่คุณแม่สร้างสมมาโดยตลอดนั้น ได้มาบันทึกไว้ลงในใบประกาศที่คุณแม่ได้รับในวันนี้ ซึ่งลงนามโดยพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษทั้งสองรูป ขอให้รักษาความดีนี้ไว้สืบไป ปราชญ์นิรนามได้กล่าวเอาไว้ว่า แม่คือผู้อุ้มไม่หนัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่อั้น ตายแทนได้ คงเป็นที่ประจักษ์อยู่ในใจคุณแม่ของทุกคน ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคุณแม่ตัวอย่างทุกท่านค่ะ